ข้อต่อไปนะคะ จงพิจารณา อินทิเกรตสองถึงบวก infinity ของ หนึ่ง ส่วน x ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง dx ค่ะ ว่าลู่เข้าหรือลู่ออก ถ้าลู่ออกจงหาค่าปริพันธ์ค่ะ จากโจทย์นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า x หาค่าไม่ได้ ที่ x เท่ากับหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็เราจะมาลองเขียนเส้นจำนวนนะคะ ก็คือตั้งแต่ สอง ถึงบวก infinity ค่ะ แล้วก็ตัวที่มีปัญหาของเรานะคะ คือ หนึ่ง ซึ่ง หนึ่ง ไม่ได้อยู่ในเส้นจำนวนนะคะ เราก็จะตัวที่มีปัญหาก็จะมีแค่บวก infinity ค่ะ แล้วก็จะมาแทนด้วยตัว t ค่ะ ค่ะ ดังนั้นเราก็มาเริ่มกันค่ะ วิธีทำ เราก็จะลอกโจทย์ลงไปก่อนนะคะ สองถึงบวก infinity หนึ่ง แล้วเราก็จะ take limit เข้าไปค่ะ ก็จะได้เป็น limit t เข้าใกล้บวก infinity ของ integrate สองถึงบวก infinity สองโทษค่ะ เป็นต้องเป็น t ค่ะ แล้วก็เขียนโจทย์ค่ะ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง dx ค่ะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งส่วนด้วย ขออภัยค่ะ ตรงนี้เอา x ขึ้นมาค่ะ ก็จะได้เป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังลบสองค่ะ ต่อไปเราก็จะมา อินทิเกรตนะคะ ก็จะเท่ากับ ลิมิตของ t เข้าใกล้บวก infinity อินทิเกรตก็จะได้ เราจะมาทดตรงนี้นะคะ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังลบหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งก็จะเท่ากับลบ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังลบหนึ่งค่ะ ก็จะเขียนไปนะคะ เป็นลบ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังลบหนึ่งจาก t ถึงสอง สองถึง t ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาแทนค่า t กับค่าสองค่ะ จะได้เป็นลิมิต t เข้าใกล้บวก infinity ลบ t ลบ หนึ่ง ทั้งหมดกำลังหนึ่ง ลบด้วยแทนสองไปค่ะ ก็จะได้เป็นลบ สองลบหนึ่งทั้งหมดกำลังลบหนึ่งค่ะ เราเราก็จะ จัดรูปค่ะ ตรงนี้เราจะ t กำลังลบหนึ่ง เอ้ย t ลบหนึ่งกำลังลบหนึ่งนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นลบ หนึ่งส่วนด้วย t ลบหนึ่งลบด้วย อันนี้ก็จะเป็น ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ บวกด้วย หนึ่งส่วนด้วยสองลบหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็จะตัดกันเหลือหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่ง ต่อไปเราจะมาแทนค่า t เป็น infinity ค่ะ ก็จะเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนด้วย infinity ลบหนึ่ง บวกหนึ่งค่ะ ซึ่งหนึ่งส่วน infinity นะคะ ก็จะเท่ากับศูนย์ แล้วบวกอีกหนึ่งก็จะเท่ากับหนึ่งค่ะ ซึ่ง โจทย์ในข้อนี้นะคะ ก็ เราก็สรุปเลยดังนั้น อินทิเกรตสองถึงบวก infinity ของหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองค่ะ ลู่เข้า
อันนี้นะคะเป็นโจทย์ที่เรา เตรียมมานะคะ อันดับแรกเราลองทดศูนย์ x เท่ากับศูนย์ลงไปในโจทย์ก่อนนะคะ ก็จะได้ว่า ศูนย์กำลังสองลอนศูนย์ ศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์นะคะลอนศูนย์ได้ infinity ข้อนี้ if ของเราจะเป็น ศูนย์คูณ infinity นะคะ เดี๋ยวเราโจทย์ลงมา ก่อนเลยนะคะ if ข้อนี้ก็คือ ศูนย์คูณ infinity นะคะ แล้วก็เราจะย้ายค่าที่ คิดว่าดิฟง่าย ลงมา เป็นตัวหารนะคะ งั้นข้อนี้จะย้ายไว้เป็น x กำลังสองลงมาเป็นหนึ่งส่วน x กำลังสองนะคะ พอย้ายลงมา if ข้อนี้ของเราก็จะกลายเป็น infinity ส่วน infinity นะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็จะดิฟนะคะ ln x diff ได้หนึ่งส่วน x นะคะ x กำลังสองเราก็ย้ายขึ้นมาเป็น x กำลังลบสองก่อน แล้วก็ diff นะคะ มันก็จะได้เป็นลบสอง x กำลังลบสาม อันนี้ก็โดยกฎของโรบิตาพอได้อย่างนี้แล้ว เราก็ดึงลบเศษหนึ่งส่วนสองออกมาก่อนค่ะ ลิมิต แป๊บนึงนะ ได้เหลือหนึ่งส่วน x ใช่ไหม พอ x กำลังลบสามเราก็ย้ายขึ้นมาคูณ มันก็จะเป็น x กำลังสาม ทีนี้เราจะตัดกัน จาก x กำลังสามเหลือ x กำลังสอง พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ มันก็จะได้เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วน อ๋อ อันนี้กำลังหายไปนึงนะ อันนี้จะได้เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ พอแทนศูนย์ลงไปมันก็คือศูนย์เนาะ พอคูณก็ลิมิตของข้อนี้ก็จะได้เท่ากับศูนย์
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นปริพันธ์แบบไม่ตรงแบบนะคะ แบบจำกัดเขต ค่ะ จงพิจารณาว่าปริพันธ์อินทิเกรตตั้งแต่ สองถึงห้า นะคะ ของเศษหนึ่งส่วน x ลบสองกำลังสองนะคะ เป็นลู่เข้าหรือลู่ออกค่ะ ค่ะ เนื่องจากนะคะ เขียนไว้รอก่อน ค่ะ แล้วก็จะมาพิจารณาส่วนนะคะ ก็คือส่วนห้ามเป็นศูนย์นะคะ เราก็จะหาค่าไม่ได้ที่ x เท่ากับสองนะคะ นี่ พิจารณาช่วงนะคะ ตั้งแต่ สองถึงห้า ค่ะ หาค่าไม่ได้ที่ สอง นะคะ เราก็จะวงกลม สอง ไว้ ก็ t นะคะ เข้าใกล้ สอง ทางบวกค่ะ ค่ะ เนื่องจากอินทิเกรต สอง ถึงห้า ของ หนึ่ง ส่วน x ลบสองกำลังสอง จะเท่ากับลิมิต t เข้าใกล้ สอง ทางบวกค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนจากเลข สอง นะคะ เป็น t ถึง ห้า หนึ่ง ส่วน x ลบสองกำลังสอง dx นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมาทดไว้ข้างๆนะคะ พิจารณา อินทิเกรตนะคะหนึ่งส่วน x ลบสองกำลังสองค่ะ ค่ะ ก็จะได้ว่า อินทิเกรตหนึ่งส่วน x ลบสองกำลังสองค่ะ เปลี่ยนจาก x นะคะ เป็น x ลบสองนะคะ แล้วก็ diff x ได้หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาส่วนหนึ่งค่ะ เปลี่ยนจาก x ลบสองกำลังสองนะคะ จากข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะ ก็จะเป็น x ลบสองกำลังลบสองนะคะ ค่ะ ก็จะเท่ากับ x ลบสองลบสองบวกหนึ่งนะคะ ส่วนด้วยลบหนึ่งก็จะได้ว่าเท่ากับลบหนึ่งเอาไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เอา x ลบสองลบหนึ่งมาไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะได้ว่าลบหนึ่งจะได้ว่าเท่ากับลบหนึ่งส่วน x ลบสองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาไปแทนลิมิต t เข้าใกล้สองทางบวกค่ะ ตั้งแต่ t ถึงห้านะคะอ่าไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะหนึ่งส่วน x ลบสองค่ะ ตั้งแต่ t ถึงห้าค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เขียนลิมิต t เข้าใกล้สองทางบวก ก็เอาห้านะคะมาแทนในลบหนึ่งส่วนห้าลบสองค่ะ แล้วก็ลบด้วยลบหนึ่งส่วน t ลบสองค่ะ ก็จะเท่ากับลิมิต t เข้าใกล้สองทางบวกนะคะ จะได้หนึ่งลบหนึ่งส่วนสามลบกับ ลบจะลบก็เป็นบวกนะคะ บวกกับหนึ่งส่วน t ลบสองค่ะ จากนั้นนะคะก็หาลิมิต อันนี้ก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสามค่ะ ตรงลิมิต t เข้าใกล้สองทางบวกนะคะ ก็แทนไปในนี้สองทางบวกเนี่ยก็คือมันมากกว่าสองนะคะ ก็จะได้เป็นเข้าใกล้บวก infinity นะคะ ก็จะเป็นบวก infinity ก็คือ infinity นะคะ จะสรุปได้ว่าดังนั้น อินทิเกรตสองถึงห้าของหนึ่งส่วน x ลบสองกำลังสอง เป็นลู่ออกนะคะ
ค่ะ จากโจทย์นะคะ อินทิเกรตของ หนึ่ง ส่วน x บวกสาม ทั้งหมดกำลังสอง ตั้งแต่ลบสามถึงบวก infinity นะคะ ให้หาว่าเป็นลู่เข้าหรือลู่ออก ถ้าลู่เข้าจงหาค่าปริพันธ์ของโจทย์ในข้อนี้นะคะ อันดับแรกเราก็จะมาวาดเส้นจำนวนก่อนนะคะ ลบสามถึงบวก infinity โอเค ซึ่งตรงนี้นะคะ ตรงส่วนเนี่ย ห้ามเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าตรงนี้หาค่าไม่ได้ ที่ x เป็นลบสาม ตรงนี้เราก็จะใส่ตัวคั่นก็คือเป็นศูนย์นะคะ แล้วเราก็จะมาวงตัวที่มีปัญหานั่นก็คือตรงลบสามกับบวก infinity นั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเข้าใกล้ลบสามทางบวก โอเค เราก็จะมาเขียนแบ่งช่วงกันก่อนเลยนะคะ จากโจทย์ เราจะแบ่งช่วงได้เป็นลบสามถึงศูนย์กับอีกช่วงหนึ่งคือตั้งแต่ศูนย์ถึงบวก infinity โอเค จากนั้นนะคะ เราก็จะแทนให้ช่วงตรงนี้นะคะ คือแทนด้วย s แล้วก็ช่วงตรงนี้แทนด้วยตัว t ค่ะ เราก็จะได้เป็นลิมิต s เข้าใกล้ลบสามทางบวก ตั้งแต่ s ถึงศูนย์ของหนึ่งส่วน x บวกสามทั้งหมดกำลังสอง บวกกับลิมิต t เข้าใกล้บวก infinity ตั้งแต่ศูนย์ถึง t ของหนึ่งส่วน x บวกสามทั้งหมดกำลังสอง โอเค อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาอินทิเกรตกันนะคะ ตรงนี้เราขอทดไว้ข้างนอก อินทิเกรต อินทิเกรตของหนึ่งส่วน x บวกสามทั้งหมดกำลังสอง dx เราก็จะให้ u เป็น x บวกสาม เราก็จะได้ว่า อินทิเกรตหนึ่งส่วน x บวกสามทั้งหมดกำลังสอง dx เท่ากับ อินทิเกรตหนึ่งส่วน u กำลังสอง dx อ่ะเราก็เอา u กำลังสองขึ้นมาข้างบนนะคะ มันก็จะเป็น u กำลังลบสอง อันนี้เป็น du นะคะ du du โอเค อินทิเกรตก็จะได้เป็น u กำลังลบหนึ่งส่วนลบหนึ่งบวก c หรือเท่ากับหนึ่งส่วนลบหนึ่งส่วน u บวก c แล้วก็แทนค่ากลับเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นลบหนึ่งส่วน x บวกสามนั่นเอง โอเคค่ะ แล้วอินทิเกรตเสร็จแล้วเนาะ เราก็เอามาแทนค่าตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นลบหนึ่ง เขียนลิมิตก่อน ลิมิต s เข้าใกล้ลบสามทางบวก ของลบหนึ่งส่วน x บวกสามตั้งแต่ s ถึงศูนย์บวกกับลิมิต t เข้าใกล้บวก infinity ของลบหนึ่งส่วน x บวกสามตั้งแต่ศูนย์ถึง t โอเค โอเค หลังจากนั้นเราก็จะแทนศูนย์กับ s เข้าไปในก้อนแรกนะคะ มันก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนศูนย์บวกสามลบกับลบหนึ่งส่วน ส่วน s บวกสามบวกกับลิมิต t เข้าใกล้บวก infinity ของลบหนึ่งส่วน t บวกสามลบกับลบหนึ่งส่วนศูนย์บวกสามโอเค หลังจากนั้นเราก็แทนค่าเป็นตรง s เป็นลบสามแล้วก็ตรง t เป็นบวก infinity ค่ะ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วน อันนี้ก็จะเป็นลบเป็นสามอันนี้ก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งส่วนลบสามบวกสามบวกอยู่กับ ลบหนึ่งส่วน infinity บวกสาม บวกกับหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ อ่า แล้วก็คิดเลขออกมาเป็นลบหนึ่งส่วนสามบวก infinity หนึ่งส่วนศูนย์เป็น infinity นะคะ แล้วก็ บวกกับลบหนึ่งส่วน นี่ก็เป็น infinity เนาะ บวกกับหนึ่งส่วนสาม ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบบวก infinity ค่ะ จากโจทย์นะคะ เขาถามว่าเป็นลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะ ข้อนี้ก็สรุปได้ว่าเป็นลู่ออกค่ะ